了整个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，整个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，整个当朝，金钱看齐。
ว้าว ตอนนี้อยู่ที่ไหนโชค อยู่ที่ไหน
อยู่ไหนบอกบอกกล้องก่อน
ดรีมเวิลด์
อยู่ที่ดรีมเวิลด์
อาหิมะน่ะ
ไหนหิมะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ดรีมเวิลด์ตอนนี้ครับ
ก็จะเปิดยัง
ไปตามเราไปดีกว่า ไปโชคไป นะของพี่ใบหนึ่ง นี่ครับผม มา มา let's go ฮะเราจะไปไหนกัน ไปดูซิทำไมมีหมอกด้วย โคตรเท่เลย
พ่อถ่ายข้างหลังด้วย ที่แม่เดินเมื่อกี้ ทำ
ตอนนี้ครับก็ถ่ายรูปครับผม
อ่ะสองนิ้วสองนิ้ว
อ่า <laughs> ที่ถ่ายรูปอยู่ครับ
ดอกไม้บานดอกไม้บาน
ไปมา ตรงนู้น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 เข้าไปดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หนึ่งเลยครับ
ไป เข้าไปเลย บอยอุ้มลูกหน่อย อุ้มลูกหน่อย นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าประจำครับผม
เว้ยตรงตรงไหมตรงไหม
โอเค อ่ะอีกรูปหนึ่ง
ตรงไหมครับ
มา
กระตกเลยเขาบอกกระตกเลย
อันนี้แม่โทรศัพท์ นี่ถ่ายรูปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเดิน อ่า ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้จำลองดีกว่า ไป
go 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 go
ตอนนี้ครับก็ มาที่โฟโตโทเปีย ใช่ไหม ผมเรียกชื่อไม่ถูก <laughs> ก็เป็นเมืองจำลองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเด็กๆเขาจะชอบไหม
อ๋อ
ไหน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่กันนะเดี๋ยวเจอกัน
โอ้ สุดยอดไปเลย ไปเลยแล้ว โอ้ เราเข้าปราสาทแล้วนะโชค มีปลาไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถ่ายรูปก่อน มาตามคิวตามคิวแล้ว มาแม่มา ก็เอามา
มา แม่ขึ้นข้างบนลูก
แม่ แม่จะจะไปทาง
อ้าว แม่จะขึ้นด้วยแม่จะขึ้นด้วย
อ่ะขึ้นไปดิ เราจะขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน
แบบนี้
ขึ้นม้าเหรอ
ไปแม่แม่นั่งข้างหลัง
แม่ขึ้นได้ไหม
แม่นั่งนี่แม่นั่งนี่แม่นั่งนี่เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา
ฮี ฮีฮี
อ่าฮีฮีนะโอ้
ขับดีๆนะขับดีๆนะ
เดี๋ยวพ่อวางกล้องก่อน นี่วางกล้องก่อน
กลัวม้ากลัวม้ากลัวม้า
กลับแล้วไปไป
เอากลัวม้าเร็ว
ตรงนั้นเปิดแล้ว
ไป ต่อไหม นู่นรถยักษ์ทางนู้นนู่น
ทำไมครับ
นั่นไงทางนู้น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 
รถยักษ์
อ่ะเดี๋ยวพี่ถือกัน
โอ้
ไปโชคไป
รถกระป๋อง
ไหนเลย
ใหญ่มากเลย
รถอะไรครับ
โหรถรองเท้าวะ
รถรองเท้า
รถรองเท้า
รถอะไรครับ
ใหญ่มากเลยใหญ่ไหมครับ
แม่จ๋าแม่จ๋าเป็นรถอะไร
รถรองเท้าลูกรถรองเท้ายักษ์เบิ่มมากเลย
โอ้
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ ในรถรองเท้ายักษ์
นี่ไง
ช่วงในรถรองเท้ายักษ์ลูก ไป ไปดูสิ โอ้โคตรเท่เลย ฮะ
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
โอ้เติมน้ำมันด้วย อันนี้อ่ะ มาแสงสวยตรงนี้แสงสวยโชคนายหันหน้ามาหน่อยเร็ว
เอาห้าร้อยครับ
ผมผมมารออะไร
ไหนที่เติมน้ำมัน
ไม่ยกยกยกได้ไหม
โอ้ โหยกไม่ได้มันหนักกันดิ หนักสิ
ผมผมเปิด
โอ้ดูรถหน่อยเห็นไหมหน่อยมีไฟเขียวไฟแดงด้วยใช่ปะ เนี่ย เนี่ยไฟเขียวไฟแดงปะ
มันมันขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้สิ
อ่า บ้า
อ่าขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นเปล่า
อ่าไปเล่นนู้นหน่อย
เอาสิเอาสิไปดูบ้านนั้นเหรอ
ดูบ้าง
เอาไปเลย let's go
ไปก๊อกก๊อกก๊อก ไปเคาะประตูด้วยนะลูก
อันนี้บ้านอะไรโชค ไปไปเข้าไป ตามไป เดินเข้าไปเลย
วางไปทางนี้
ไป
ใช่
ไปโชคเข้าไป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  โอ้ยมีมังกรด้วยโชค มาเข้าไปเข้าไป ไหนมังกร โอ้ เนี่ย ไหน ไหนมังกร โอ้ยกลัวเหรอกลัวเหรอ เอากลัวเข้าไป <laughs> กลัว
เฉย
ข้างบนมีอะไรไปเร็วๆลุยต่อเว้ยเหมือนฝนจะตกเลยวันนี้
เนี่ยอากาศดี
อ่ะ คือปราสาทโชคโอ้โหอย่างเท่ มันแค่นี้
นี่ไง
ก็มาดูซากเจ้าหญิงนิทรา ตายแบบตายแบบมาพันปีอ่ะ
เขาจะเปิดอันนี้แล้วก็
อ๋อรอคนแค้แต่วันนี้เป็นภาพคนแค้สิ
ทิชชู่มีเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
อัศวินอัศวิน เอาเร็วก็จับอัศวินกันไว้
มา
กดได้ไหม
เอาเร็วอ่าพี่ไอ้หันมาพี่ดามันมา
อืมไปโชคไป
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วๆไป
เอ
พ่อจ๋าไปไหนครับ
ลเอลเอลหันมา
ไปซื้อของ
หิมะไหมพ่อจ๋าหิมะน่ะ พ่อพ่อ พ่อรถไฟอะไร
รถเจ้าคุณปู่ไง มา
ไปเนื้อนะ
ไปไปไป ไปพ่อไปไป พ่อไป
รอผู้โดยสารต่อ
รอรอผู้โดยสารก่อน
แล้วผู้โดยสารอะไร
ก็รอผู้โดยสารนะ
ก่อน
อ่า โอ้ โอ้อย่างเท่เลย เห็นไหมรถคุณปู่ดูเห็นไหม bye bye ด้วย bye bye ด้วย
บ๊ายบาย
อันนี้
bye bye ด้วย
บ๊ายบาย
อ่า bye bye ด้วย bye bye ด้วย
แล้วเขาขับอย่างเท่เลยเห็นไหม
อันนี้อันนี้คุณครูพ่อเหรอครับ
อ่ะแม่ถ่ายหน่อยอ่ะ โอ
มั้นยังไม่ถึงเวลายังครับ
ว้าวชอบไหมครับลูก
พ่อครับ
ชอบไหมชอบไหม
พ่อครับ
โอ้ bye bye
ไปนั่งกับคุณพ่อไหมล่ะ
นั่ง
นั่งกับคุณพ่อด้วยพ่อเขาบอกนั่งกับคุณพ่อ
ก็เหรอ
นั่งกับพ่อ ขับรถไหม ขับรถไหมน้องโซ่ขับรถเป็นไหม
นายโชคขับไปนั่งกับคุณพ่อไหมครับ
พ่อ
เอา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 กล้องมาแล้วอุ้มลูกข้ามมา ตอนนี้ครับเปลี่ยนคน อ้าว
พ่อจะ
เออจับด้วยจับด้วยจับด้วย โอ้โห จับเลยจับเลยโอ้โหขับรถโอ้ โหเขาเล่นรถไฟเหาะตีลังกากันแล้ว
ไม่มีแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงแล้ว โอ้ เอาระวังมันกระชากระวังมันกระชาก โอ้ โห นี่ครับรถไฟเหาะตีลังกา
ได้ยินแต่เสียง
ใช่ นี่ก็คุณแม่ ได้ หมดยังพี่ เอาลงโอเคอาลง ดูแล้ว โชค
นั่งคุณแม่ไหมล่ะ
นั่งกับแม่ไหมตอนนี้เราจะขึ้นรถอะไรขึ้นรถอะไร
มา
รถไฟ
รถไฟนี่คุณแม่นั่งคนเดียวไปเลย
นั่งทางนี้มา
อ่า
นั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง
นี่นั่งนั่งดูนี่นั่งดูนี่อ้าว โอเคนั่งดู นี่ครับ อย่ายื่นมือออกไปนะ
<laughs> ซ้อมซ้อมกรี๊ด
ซ้อมกรีดเหรอ โอ้ โชคนี่มองกล้องก่อนมองมองกล้องก่อน
ทำไมเราตู้แต่แบบนี้อ่ะ
เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
มันน่ากับ
ตอนนี้ครับรถไฟครับผม นี่ อ่าแม่ถืออ่า ถือกล้องก่อน ครับโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้เดี๋ยวถ่ายรูปคุณแม่นะครับ เดี๋ยวโดนด่า ตอนนี้ครับน้องโชคก็มาขึ้นปลาบินครับกว่าจะล่อขึ้นได้ครับผมนี่ <laughs> โอ้โชคอย่างเท่บาย ขับเครื่องบินก็เท่เลยบาย โอ้โหตอนนี้ครับนี่ คุณแม่ครับล่อกว่าจะได้ขึ้น คุณพ่อก็ล่อกว่าจะได้ขึ้นใช่ไหมครับ นี่คุณแม่ถ่ายรูปอยู่ครับผม อันนี้นะครับก็ซื้อบัตรแบบเล่นไม่จำกัดรอบนะครับถ้าเขาอยากขึ้นก็ขึ้นอีก ขึ้นไปอีก ไหน อู้ มาบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายใส่กล้องหน่อยบ๊ายบายใส่กล้องหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
โอ้โห ตอนนี้ครับน้องโชคครับผมไปขึ้น เฮลิคอปเตอร์ปลาใช่ไหม ปลาบินนะครับรอบที่สองนู่น ไม่รู้แล้วแม่ไปส่งแล้วเนี่ย คุณแม่ยืนอยู่ว้าย น้องโชคครับผมไปเล่นแล้วครับปลาบิน ตอนนี้นะครับสองรอบ <laughs> คุณพ่อนั่งรอก่อน ตอนนี้ครับผมก็กำลัง กล่อมน้องโชคนะครับขึ้น นี่ครับผม
ขอโทรศัพท์นะคะ
เรืออินดีแดงครับผมอ่ะเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป ได้ อ่าค่ อยพาย
ไปกับหลังมาไปกับหลัง
โอเค โอ้ เออนี่พายย้อนเลยลูกพายมาทางนี้สิ พายมาทางนี้พายมาทางนี้
ไม่พายพายถอยหลังนี้นี่ดูดู เออ ด้านอีกด้าน
เอาไปเลยไปเลยเอองั้นแหละไปเลย โอ้โห ไหน โอ้คนเก่งพายเรือก็เท่ อย่างเท่เลย โอ้
พ่อ
หนูต้องกวักมาทางนี้กวักมาทางนี้ฟืดไปอย่างนี้อย่างนี้นี่ทำงี้ดูดูดู ฟืดอย่างนี้ เอองั้นแหละ เออเก่งมาก โอ้ มีนกอินทรีด้วยโคตรเท่เลย โอ้ สุดยอดเลย
เออ
เก่งไหม
เอามือจับได้ไหมครับ
เก่งสุดๆไปเลย
เอ้ย
นั่งดีๆนั่งดีๆ โอ้ นั่งดีๆนั่งดีๆ จะถึงเส้นชัยแล้ว สุดยอดมาก โอ้เก่งมากๆเลย เก่งสุดๆเลย นี่ไว้ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเราเจอกันตรงนี้เราเจอกันตรงนี้นี่ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ โชค เยี่ยมมากเก่งมาก เนี่ยครับก็น้องโชคเล่นครั้งแรกครับผม อ่าโอ้โห อย่างเท่อู้มันตามหลังมาแล้วมีเรือตามหลังมาแล้ว โชคเรือตามหลังมาแล้ว โอ้ ไม่กลัวมันหรอก
มาแม่ ลูกจ๋าลาตามค่ะ
ไปแม่แม่ไปรับลูกแม่รับลูก เออตอนนี้ครับลืมถ่ายคลิปนี่ เขาไปขึ้นกันครับเคซี่บัส คุณแม่กับน้องโชคครับผม เขา <laughs> เล่นไปอย่างนานแล้วผมเพิ่งลืมลืมถ่ายคลิปมาถ่ายรูปให้เขาครับนนดู โอเค โอ้โห ยังสูง โอ้โห ลูกก็ไม่กลัวหรอกครับแต่ว่า ลูกก็ไม่กลัวหรอกน้องโชคไม่กลัวแต่ว่าแม่กลัว เนาะ โอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว เฮ้ยเงิน <laughs> แม่เสียยืดเลยบ๊ายบาย โอ้โหอีกหนึ่งรอบครับผม โอ้ นี่ครับ ตอนนี้ครับคุณแม่เริ่มหน้าเสียแล้ว นี่ครับผม <laughs>
โอ้โห
โอ้โหไปหาแม่ถือบัตร
เปียกหมดเลย
แม่ครับแม่ครับเสียง
ไปนู่น มา เดินเข้าไปเลย ไปเลยไปเลยไปไหนน่ะหนูจะไปเล่นอะไร
ไปได้ไหนคะ
เมืองอะไรนะ
ไหนบอกคุณพ่อสิ
ไหนดูหน่อยสิ
ไปเล่นหิมะ
ไปเล่นหิมะไปเข้าไป
เออ สวัสดีครับผมก่อน
สวัสดีครับก่อน
เจ้าอะไรนะ คืออะไรอ่ะ
<laughs>
เมืองหิมะครับ
หิมะวันนี้วันนี้
ไอ้ช่วงนี้ ไอ้ช่วง
เสื้อสีเขียวด้วย
Let's go Let's go
เดี๋ยว
อ่ะ อ่ะ <laughs> ถ้าถ้าไม่ไหวนี่ออกมาพักได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ออกออกออกแล้วออกเลยโอ้ มาช่วงมาโอ้เย็นไหมล่ะ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวพี่เขาเปิดประตูให้นี่
เอาทำไม มันหนาวอ่ะ
เอาหิมะให้ลูก
หิมะไง เออมาช่วงมา อู้ อู้ มา นู่นไปเข้าบ้านเอสกิโมเร็ว ไว้ไว้ อะไรดีนั่งดีนั่งดี
หิมะหิมะ
ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
มาถ่ายรูปก่อนเร็ว
นี่โชคดีเข้าไปข้างในเร็วๆเร็วๆถ่ายรูปก่อน
เอาไปถ่ายรูปก่อน
เธอต้องพาลูกขึ้นไปเล่น
ไหวไหม
เธอต้องพาลูกขึ้นไปเล่น
ไปเล่นตรงไหน
พี่ไม่ไหวเนี่ยลากนี่ขึ้นไป
อ๋อ แล้วมันน่าขึ้นเองเหรอ
อืม
お前はもう死んでいる。
转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐。